เอาละครับเกาะฐานชายร่องภูเก็ต กินแล้วครับ คันที่หนึ่ง ร้อย เหลือร้อยเก้าสิบสองเมตรคันที่สองครับ ในหัวอาณาจักรฟิชชิ่ง อัดของใหญ่อยู่ครับ คันที่สามครับ อยู่ท้ายเรือ
น้ำสองสองร้อยสี่ครับ
คันที่สามก็กำลังจะขึ้นนะคันที่สามกินก่อนนะครับ ตามด้วยคันนี้แล้วก็คันนี้
ไม่ค่อยขึ้นเลย ตัวนี้แน่นอนอีก
ตอนนี้ชัดเจนนะครับ
อะไรไปเกิดจากนี้มันหรือว่า
ยี่สิบอัพ
ตัวนี้เหมือน ไซส์แบบเมื่อกี้เลยอะ
เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะ
กระบะนี่ตรงนี้ไม่เดี๋ยวไม่ลานหาได้เหรอ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวคอยโทรให้นู้นมันเอาไปซ้ำรู้ นั่นเดี๋ยวคอยเลไม่ไปสักสักยาหรู
แรงเหมือนเมื่อกี้เลย
เกี่ยวน้ำมานะครับ ทำใจหน่อยลอยเรือไม่ได้แล้วให้มันลอยตามนี่แหละเดี๋ยวปลาจะหลุด โอ้โหครับ
ตัวนั้นใหญ่ครับตัวนั้น
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่แน่
ตอนกินทีแรกก็ไม่ขึ้นเลยอ่ะแทบจะไม่ขึ้นอ่ะ โอ้เนี่ยพอถึงสองร้อยมันตัดอย่างนี้ประจำเลย
อันนี้ใหญ่ฮะ ร้อยเจ็ดสิบหก
สองร้อยสิบหกเลย
อ๋อสองร้อยสองร้อยสิบหก
โอ้มันตัดแล้วมันมันร้อนยังไงไม่รู้
น้ำไหม
เหลือสองร้อยโอ้
น้ำราดเนี่ย
บิดเบรกหน่อย
ไม่เบรกแข็งอยู่
เบรกแข็งอยู่ใช่ไหมอ่อนนะ มันดันอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเออให้เออเร่งเบรกมันหน่อย
ว้าว
ข้างหน้าก็เอาเลยครับจับอีกคันนะครับ คันหน้า พม่าเกาะสองครับหัวเรือ <laughs> ไม่คันนี้ไม่จับครับเขาจับกันหมด
กลางเหลือตรงกลาง
เอาทีหลังครับ
อ่าลงลงหลังเอาหลัง
ไหนอะพี่นัท เล่นอยู่ใช่ไหมโอเค คันไหนขึ้นก่อนฮะคันหลังน่าจะขึ้นก่อน
ไปตีแล้วกัน
คันหลังไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นฝั่งนู้นมันออกฝั่งนู้น
อ๋อเกียวน้ำมันดูด เดี๋ยวมันลอยขึ้นนู่นแหละเกียวน้ำมันดูด ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับนู่นครับบ้อมบลัมทำเลยเฮ้ยดูไม่จืด เบอร์เลอร์เธอเลย ช้าๆครับช้าๆก่อนครับเดี๋ยวเตะปลาขึ้นก่อน เตะปลาขึ้นก่อนครับพอครับพอก่อน โอ้ตัวนี้ นี่ฮะ ยก โอ้โหครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนึงครับ เคลียร์ซ้ายเลยเคลียร์ซ้ายเลยด่วนเลย รุ่นเมื่อกี้เลย รุ่นเมื่อกี้ยี่สิบอัพ
อาตาตัวนี้ก็
เหลือยี่สิบกว่าเมตรเลยฮะ
อันนี้ก็โอ้อันนี้ไม่ขึ้นง่ายๆเลยนี่
ไม่เป็นไรเล่นขึ้นมาเรื่อยๆไม่เป็นไรวะเล่นมาเรื่อยๆไม่เป็นไร เกียร์น้ำมันดูดไงไปข้างนู้นเดี๋ยวมันก็เลาะเดี๋ยวนั้นเองไง เหลือกี่เมตร
กว่าจะขึ้น ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบแปดเมตรนะ เอาเบตเตอร์มา วิ่ง มาแล้วครับตัวนี้ขึ้นมาแล้วเบตเตอร์มาเร็ว ขึ้นมาอีกตัวครับ นู่นครับลอยมาแล้ว นู่นฮะนี่กำลังขึ้นมานี่ มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัว อุ้ย เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม อุ้ย
ถ้าถ้ารุดไม่เป็นติดเต็มคำนี่
ขึ้นมาแล้วครับ ขอไปนั่นขึ้นยัง อุ้ยเหรออะไรอะ ตะกัว ไม่ได้ล็อกไงตะกัวไม่ได้ล็อกคลิปต้องล็อกคลิปก่อน นี่ครับ ตัวที่สอง อืม อ๋อนี่ตัวที่สามนี่ตัวที่สองอ่า โอเคครับ เก้าโล
เก้าโลเลยเหรอ
เอา พี่นัทเหลือกี่เม็ด ฮะ
นายวะ
เดี๋ยวเหลือกี่เม็ด เหลือกี่เม็ด โอ้ตัวนั้นใหญ่ ใหญ่แน่ตัวนั้นเอาตัวนี้ก่อน เอาครับเหลือร้อยสองเมตร
นี่ไปเดินเอาเอาน้ำแข็งท้ายขึ้นมดมดมดเลยนะ เอาน้ำแข็งท้ายมาไว้ลังนี้ให้มดเลยเพราะว่าไม่งั้นมันมันดองดองยากลังนี้
ยังไม่ขึ้นเลยครับ
ตอนนี้เกิดการชุลมุนชุลเกกันอยู่ท้ายเรือกลางเรือหัวเรือครับ เอาถ่านจับพร้อมกันห้าคันรวด นำโดยไต่ติ๊กครับ นำโดยไต่ติ๊กครับ เดี๋ยวดูหน้าชัดๆก่อน กลัวตัวกลัวแตกแล้ว ต้องไปเดินเรื่อยๆเดียว
ยังของแกยังอีกร้อยกว่าเมตรโอ้เกือบสองร้อยอยู่ร้อยเจ็ดโอ้ จะเต็มลังแล้วครับ
ไปวาง
ยังไม่ขึ้นเลยครับ นี่ครับ ถ่านล้วนๆถ่านไฟฉายตรากบ
ของใครถึงก่อนเน้นหน้ากับหลัง
น่าจะข้างหน้าถึงก่อนครับ ข้างหลังยังอีกร้อยกว่าเมตรใช่ไหม โอ้ยนู่นนอนชักอยู่ฮะฝั่งนู้น ถึงยัง มายัง
มาแล้ว
ไอ้นู่นนอนชักพังงาบพังงาบอยู่ฮะไอ้ตัวนั้น
โลโลมาได้โล
มาแล้วครับ มาแล้วครับหมุนขึ้นมา นู่นครับ ขาวมาแล้วเตรียมตัววางระเบิดดุม บุ้มขึ้นมาเลยครับ
ไอ้โย ตายตายเรา
ฮะ ครับผมครับผมอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลง ดูรูปากมันครับฟุดฟุด มันอมอะไรไว้ในปากนะ เอาไปดูตัวข้างท้ายเรือครับ
ของใหญ่ฮะของใหญ่
ได้ข่าวว่าใหญ่จังข้างหลังเนี่ย
ก่อนขึ้นทีหลังครับ
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลง เหลือกี่เมตรครับ
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดนะครับ
ตัวนี้น่าจะใหญ่
ยังไม่ขึ้นมาเลยฮะร้อยยี่สิบแปดเมตร
ร้อยสิบแปดแล้ว
ร้อยเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดแล้วครับร้อยสิบเจ็ดเมตรแล้ว
ใหญ่ใหญ่ร้อยห้า
ท่านจะได้เห็นสัตว์ปีศาจ
สาม ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบ
ตอนนี้อุปกรณ์เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะลงอีกรอบ ฮะ เอาขึ้นครับเอาขึ้นครับ
เดี๋ยวเลยอนุยังรอ
อ๋อไม่ต้องรอแล้วมันพ้นที่มานานแล้วครับ
ฮะ
มันพ้นที่มานานแล้วครับเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวเสียเวลาเปล่าๆ
เอาประมาณห้าร้อยกว่า
สองร้อยห้าเมตรครับตอนนี้ขึ้นดอน ไหลจาก ที่ลึก
ประมาณนี้
ขึ้นตื้นหน่อยครับ
แปดร้อยพอแล้วแปดร้อย ของอยู่ในเรือนี่ก็เหลืออยู่สอง
ไปดูข้างหลังก่อนนะ
มาก็เป็นรวมกันพันนะ
โอ้นอนพังงาบอยู่คายเหยื่อคายเหยื่อ ห้องนอนครับ ระเนระนาด ห้องนอนไต่ฮะ รกเหมือนรังหนูเลย
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบเมตรแล้วครับ
ร้อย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 แล้วซ้ายอ่ะถอนเลย
หกสิบเมตรแล้วครับ
ไม่ใช่
อ้าวครับต่อ เมื่อกี้วิดีโอหมด ห้าสิบเมตรแล้วครับ นู่นครับอีกลำหนึ่งอยู่ไกลๆริบๆใส่เจี๊ยบครับ อาณาจักรฟิชชิ่ง สี่สิบเมตรแล้วครับ สามสิบแล้วครับ
หมดแล้วใต้ใต้ใต้อ่ะ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วครับ
หมดแล้ว
สองยี่สิบลอยแล้วลอยแล้ว
สนับสนุนโดยปลาร้าฟิล์มครับ
เก้าแล้ว
<laughs>
เจ็ด หก
ไปแล้วครับลอยแล้วครับสายทอดแล้วครับ
สี่ สามโป
สาม้
ง
สอง
ยักษ์ใหญ่ต่อยได้ยักษ์
ขึ้นมาแล้วครับ ระเบิด
โดนมาแล้ว
หมุนมาหน่อยว่าหมุนมา
หมุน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 
ดูรออยู่ดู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 
สองตัวใช่ไหม โอ้
สามตัว สองตัว
สองเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาแล้วครับ
ปลาทู
ปลาทูครับปลาทู
ปลาทู
เบตเตอร์เบตเตอร์สองพี่นันเอาเบตเตอร์ไปอันเร็ว
ไม่ไม่อนุอนุยกยกยกได้ อนุเป็นติดเป็นเป็นภาพ
อ่าเตะตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับ นี่เลยครับว้า
เข้ากับตรงนู้นเลยเล็กกว่านิดนึงเล็กกว่านิดนึง
ยกยกยกลงได้วะ
อีกตัวครับ
ไป
โอ้
แถมลูกกระตวงด้วยไอ้ยะ
โอเคครับ